เหลี่ยมตัวแบบไม่มีคะแนนนะครับทีโอ
โอ้เจอศอกครับ
้ เรียบร้อยครับ
แห่กระโดดถีบครับลูกถนัดครับ
เหลือกำลังครับดาราเอกนี่ครับมาแล้ว เจ้าวิกเตอร์ซินวานี่ไม่ธรรมดา
โอ้โห
โดดเตะอีกแล้วดูครับลูกผสมนะครับแม่วันนี้ยังไม่เห็นเลือดแบบโชกโชกนะครับ
เอาโอ้โห
อ้าวนี่แหละครับบอกแล้วระวังฮุกซ้ายหน้าครับ แม่
กระโดดตัวลอยฮุกก็มีครับกระโดดถีบกระโดดเตะมีหมดครับ
อ้าวครับสุดท้ายทางช่องแปดต้องมันๆหน่อยครับเดี๋ยวเสียยี่ห้อต้องมันๆเออ
เอาเอาแกว่งครับ
น็อกก็น็อกไปเลยครับน็อกได้ก็น็อกไปเลยครับ มาแล้วนี่เสียงดังกรอบไม่รู้ใครโดนใครครับอ้าว
โอ้โห
ตัวเองนั้นสั้นกว่านะครับทางด้านของดาราเอกอ้าวครับเจ้าแรกแล้ว อ้าวครับคนละทีอามวยมาสิบครับมาสิครับอ้าวขึ้นล่างบนบนเอาเป๋เหมือนกันครับเจ้าแกว่งแกว่งเอาครับ พอแย่แล้วก็มันมันคันคันแบบนี้นะครับ ปลอดภัยไร้โควิดเอามามาเอานี่ครับภาษามวยเหลี่ยมตัวครับเหลี่ยมตัวแบบไม่มีคะแนนนะครับทีโอ
โอ้เจอศอกครับ
้ เรียบร้อยครับโอ้โห จนได้ครับดาราเอกครับ นี่ครับ โอ้ไหวหรือเปล่าเจอหนักจริงๆครับคลานเลยนะครับขออภัยครับต้องใช้คำนี้ครับเรียบร้อยครับหนักจริงๆครับ
ไหวไม่ไหวครับ เอาละครับไปดูภาพช้ากันครับ นี่ครับโอ้ปั้นมาใส่ก่อนแล้วเจอศอกครับโอ้โหงัดไปทีเดียวครับ
โอ้ย เจ้านั้นไปฟันใส่ศีรษะของดาราเอกก่อนนะครับ ดูครับปังเปี้ยงคืนทันควันครับ แม่ถ้าเป็นเสียงปืนก็เสียงปืนยังไม่หายครับสวนเลยครับ เปี้ยงมาเปี้ยงคืนครับโอ้โหคนหนึ่งฟันศีรษะคนหนึ่งฟันเข้ากรามครับ
แม่แต่ว่าใจสู้นะครับยังพยายามจะลุกขึ้นมาครับเจ้าวิตอร์ซิลวาครับแต่ว่าประสาทการทรงตัวนี่เสียแล้วครับช้ากันครับ นี่ครับโอ้ปั้นมาใส่ก่อนแล้วเจอศอกครับโอ้โหงัดไปทีเดียวครับ
โอ้ย เจ้านั้นไปฟันใส่ศีรษะของ